สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงงานด้านสัตวแพทย์ณโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน วันนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสองอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนทรงงานด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์เพื่อผ่าตัดให้กับสุนัขสามตัวประกอบด้วยสุนัขทรงเลี้ยงสองตัวชื่อคุณฟ้าแจ่มเป็นสุนัขพันธุ์อารัสกันมารามิวต์เพศผู้อายุ สิบเอ็ด ปี แปด เดือนเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกข้างลำตัวและคุณมุกเป็นสุนัขพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้เพศเมียอายุ สี่ ปี สอง เดือนเข้ารับการผ่าตัดทำหมัน นอกจากนี้ยังมีสุนัขของประชาชนพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดเพศเมียอายุ สี่ ปี สี่ เดือนเข้ารับการผ่าตัดทำหมัน ในการนี้ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์เพื่อวางยาสลบและคงภาวะการสลบให้กับสุนัขนอกจากนี้ทรงติดตามสัญญาณชีพเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยตลอดการผ่าตัดอย่างใกล้ชิด ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพอนามัยของสัตว์ที่เจ็บป่วยที่เข้ามารับการรักษากับโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนตลอดมาและเมื่อมีสัตว์เลี้ยงของประชาชนและสัตว์ไร้ที่พึ่งที่เจ็บป่วยด้วยโรคหรืออุบัติเหตุที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนจะทรงนำความชำนาญจากพระประสบการณ์และพระปรีชาสามารถทางด้านวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ให้ความช่วยเหลือแก่สัตว์ที่เจ็บป่วยได้อย่างทันท่วงที หลังการผ่าตัดทรงใส่พระทัยติดตามอาการของสัตว์ทุกตัวที่ทรงรักษาให้เป็นไปตามแผนการรักษาโดยทรงมีพระปณิธานและทรงให้ความสำคัญกับการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยโดยเร็วจึงโปรดให้ออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์และจัดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการฉีดวัคซีนและการผ่าตัดทำหมันถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะป้องกันการแพร่กระจายของโรคพิษสุนัขบ้าและควบคุมประชากรสัตว์ได้เป็นอย่างดี พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตเป็นปีที่ เก้าสิบเก้า วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต มูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระบรมราชูปถัมภ์ข้าราชบริพารและผู้จงรักภักดีร่วมกันจัดขึ้นเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งนี้ใต้ฐานพุทธบัลลังก์พระพุทธชินสีห์พระประธานพระอุโบสถบรรจุพระบรมราชสรีรางคารของรัชกาลที่หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นประโยชน์ใหญ่หลวงแก่อาณาราษฎรและราชอาณาจักรในหลายด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านยุทธศาสตร์ความมั่นคงในฐานะที่ทรงเป็นจอมทัพทรงกำหนดพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ไว้สำหรับอนาคตแห่งกิจการของกองทัพไทยไว้หลายแห่งอาทิ พื้นที่ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีและพื้นที่กองทัพภาคที่สี่จังหวัดนครศรีธรรมราช นอกจากนี้ทรงนำประเทศสยามเข้าร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกับฝ่ายสัมพันธมิตรจนประสบชัยชนะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ทำให้ประเทศสยามได้รับการยกย่องว่าเป็นอารยประเทศเสมอหน้าทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจต่างๆในโลกยุคนั้น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตในคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด พระชนมพรรษา สี่สิบห้า พรรษา ทรงดำรงสิริราชสมบัติ สิบห้า ปีมีพระราชธิดาพระองค์เดียวคือสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีซึ่งประสูติแต่พระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้แทนพระองค์ออกรับคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติและคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติ วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกมซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า อัญมณีเกมซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด จำนวน สามสิบ คนเข้ารับไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาดังกล่าวที่สนามกีฬากลางจังหวัดจันทบุรีอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง ทางนี้การจัดการแข่งขันกีฬาดังกล่าวเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนการกีฬาของชาติให้มีความเจริญก้าวหน้าเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชนเพื่อให้นักกีฬาทุกระดับได้พัฒนาความสามารถเข้าใจในบทบาทและหน้าที่ของตนเองและได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันมากขึ้นรวมทั้งส่งเสริมประสบการณ์การแข่งขันกีฬาแก่นักกีฬาอันเป็นการเพิ่มพูนมาตรฐานกีฬาและเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการคัดเลือกเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยต่อไปในอนาคต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ญาติของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่บ้านเลขที่ หกหกแปด หมู่ที่ เก้า ตำบลหนองแวง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของอาสาสมัครทหารพรานเปลี่ยนสิริสุขเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการจรยุทธ์กองร้อยทหารพราน สี่หนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งเสียชีวิตจากการปะทะในระหว่างปฏิบัติภารกิจบริเวณพื้นที่บ้านคอลอบาแลตำบลบาเจาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานเปลี่ยนอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักศึกษาและค่ายอาสา สิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคกลางภาคตะวันตกและรัตนโกสินทร์ครั้งที่สอง พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักศึกษาและค่ายอาสา สิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคกลางภาคตะวันตกและรัตนโกสินทร์ครั้งที่สองณ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี สำหรับโครงการดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏระหว่างภูมิภาคเพื่อเสริมหนุนภาวะผู้นำของนักศึกษาด้วยปรัชญาราชภัฏที่สร้างเยาวชนให้มีทัศนคติที่ดีและถูกต้องรู้หน้าที่และมีจิตอาสาร่วมพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งโครงการนี้ได้มีการใช้เครื่องมือวิศวกรสังคมที่มุ่งเน้นการสร้าง soft skill ให้แก่นักศึกษาเป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม กิจกรรมครั้งนี้มีนักศึกษาเข้าร่วมจาก สิบสี่ มหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคกลาง ภาคตะวันตก และรัตนโกสินทร์จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่งจะเดินทางไปศึกษาเรียนรู้และทำกิจกรรมณศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเขาน้ำพุ อำเภอศรีสวัสดิ์เป็นเวลา สี่ วัน เพื่อร่วมกับชุมชนและเจ้าหน้าที่ดำเนินการจัดทำแนวกันไฟป่า ฝายชะลอน้ำกึ่งถาวร และเส้นทางศึกษาธรรมชาติสำหรับเยาวชน ซึ่งหลังจากดำเนินการเสร็จแล้วจะได้ทบทวนการปฏิบัติงานและกิจกรรมเสียงสะท้อนถอดบทเรียน เพื่อวางแผนยกระดับการดำเนินงานสำหรับปีต่อๆไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์ พึ่งทอง สวัสดีครับ